Has been open for
โอ
one twenty-five year
้ ร้อยยี่สิบห้าปีแล้วครับที่เขาก่อตั้งแล้วก็ทำสะพานที่นี่มานะ
ใช่ twenty-four area of this
เป็นไงครับวันนี้ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานี ไมลินเกน ไมลินเกนนะครับ
ไมลิงเกนแล้วเราก็จะไป อาลิช
เราจะไป Aareschlucht นะครับซึ่งเราเราเจอคนท้องถิ่นสวิตเซอร์แลนด์
อาลิช เจอคุณป้าสวิตเซอร์แลนด์เขาบอกว่าเราจะต้องไป ให้ได้
Aareschlucht เนี่ยครับ
อาลิช
นี่ที่นี่ เขาบอกว่าต้องไปให้ได้มันสวยมากใช่ไหม
มันสวยมาก
อือฮึ Aareschlucht เนี่ย
อาลิช
อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะ ไปหาเราหาทางไป แต่ว่าตอนนี้เราต้องเก็บล็อกเกอร์ก่อนครับ
ใช่ คือมันสวยทุกที่เลยเนาะ
ใช่
สวยไปหมด
ครับ ถ้ามาสวิตเซอร์แลนด์น่ะ มือถือห้ามวางเลย เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวมันสวยทุกจุดเลย อืม พอสวยทุกจุดปุ๊บเดี๋ยวไม่ใช่อะไร เดี๋ยวกลัวยกมือถือไม่ทัน <laughs> แต่ถึงไม่ทันก็มีข้างหน้าอยู่นะครับ เยอะเลย ตรงนี้คือทางเข้า บรรยากาศโดยรอบของ ออร่าเชฟนะครับผม วิวสวยมาก แล้วก็มีภูเขาหิน ลูกใหญ่มาก ซึ่งข้างใน ใหญ่กว่านี้เยอะครับ นี่ยังแค่น้องๆเลย ครับผม ถ้ายังไง ลองเข้าไปดูกันเลยนะ นี่เป็นเส้นทางที่การเดินทางระหว่าง Ost นี่ก็คือหมายถึงตะวันออกนะที่นี่ Ost ก็หมาย
East
Ost หมายถึง East ใช่ แล้วก็
ใช่ West ก็คือ West
West West นี่ตรงตัวเลยตะวันตกครับผม
ครับผม
เส้นทางการเดินทางเป็นสะพานไม้ติดกับภูเขา นี่คือภูเขาสองลูกภูเขาหินนะ แล้วข้างขั้นกลางด้วยน้ำ สวยมาก ผมก็อธิบายอะไรไม่ได้เยอะ
ต้องมาอันนี้แบบควรมา
ต้องมา <laughs> ยังไงก็ต้องมา โอเค
ให้เท่าไหร่เต็มสิบ
ให้เต็มสิบเลยครับ Hello. <laughs> Is clear?
Thank you.
สุนัขน่ารักมากเลยครับเมื่อกี้ ตรงนี้สวยนะ ดูสิครับ มีน้ำตกลงมาจากภูเขาด้วย สวยมากๆครับ ลักษณะเส้นทางก็น่าจะประมาณ หลายโลอยู่เหมือนกันนะ สองสามโลได้เหมือนกันนะ ดูน้ำตกตรงนี้ครับ สวยมากเลย เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ เทคนิคการถ่ายทำกินน้ำ
อ๋อกินน้ำสิ
จากธรรมชาติ
น้
<laughs> บรรยากาศดีมากครับ อากาศเย็นสบาย สวยงาม ภูเขาลูกใหญ่ แม่น้ำเยอะ น้ำไหลแรง นี่
เป็นไงครับวันนี้
เดี๋ยวเราจะพาชมไปเรื่อยๆนะครับ
วันนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ
ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่
นี
ก็
สวยงาม
่
มา อยู่กัน
สวยตรงนี้สวยเนาะ
ตกตรงนี้อีกสวยมากค่ะ
ไม่ดีเลย
ตรงนี้เสียงน้ำไหลผ่าน
เสียงน้ำ ไหลผ่าน ลำธารหินและช่องแคบ สวยมากครับ มีนักท่องเที่ยวมามากมาย และมีสุนัขด้วย ดัชชุนก็มา เดี๋ยวดูซิว่าวิวตรงนี้เป็นยังไง หินมันเป็นชั้นๆนะตรงนี้ โอ้โห ดูนี่ครับ เขาเจาะภูเขาเลยนะ เจาะแบบ ทั้งลูกเลย แล้วก็มีแม่น้ำอยู่ข้างล่าง นี่ แล้วก็ทางก็ จะเล็กๆหน่อยแต่เดินกันได้สองคนฮัลโหล นี่ครับดู สวยนะสวย ตรงที่แสงส่องถึงนะครับก็ยังไม่ ไม่หนาวเท่าไหร่นะ แต่พอมาอยู่ในช่องแคบที่ มืดๆอย่างเงี้ย หนาวมากเลยครับเย็นมากเลย หนาวแบบดีนะที่เราใส่เสื้อกันหนาวมา แต่สวยจริงๆสวยมากๆเลย อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตาตัวเองจริงๆครับ ถ่ายวิดีโอไปก็สู้มาดู ไม่ได้อะคิดว่านะ คนที่นี่เขารักสุนัขมากเลยครับเขาก็จะพาสุนัขมาด้วย เห็นเยอะมากเลยครับ ดูช่องแคบนี้ครับ นี่เห็นไหมสวยมากเลยตรงนี้ คอยดูนะคอยดูนะนี่นี่นี่ เดี๋ยวหันกล้องดีกว่าหันกล้องดีกว่า นี่ครับโอ้โห ธรรมชาติของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยสุดๆจริงๆครับ
Has been open for
โอ
one twenty-five year.
้ ร้อยยี่สิบห้าปีแล้วครับที่เขาก่อตั้งแล้วก็ทำสะพานที่นี่มานะ
ใช่ Twenty-four nine occupied area of
เรากำลังจะผ่านช่องแคบแล้วครับ
เอาไปช่องพี่วิวถ่ายด้วย
โอเค
ไป ช่องแคบมะละกอ
ไปครับ ช่องแคบมะละกอของเรา <laughs> สวนได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้นนะตรงนี้
ถ่ายค่ะ
โอเค sorry sorry เป็นช่องแคบแล้วก็มี ถ้ำด้วยนะ
มาอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม
ตรงนี้เป็นช่องแคบน่าจะสวนกันได้แค่ครั้งละหนึ่งคนเท่านั้น ต้องเอียงตัวครับฟีบ ว้าว It's a beautiful สวยงาม จริงๆครับ ที่นี่เขาใช้มาใช้งานมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีแล้วครับผม มันจะก้องกล้องนะครับ กำลังจะถึงทางออกแล้วนะครับ ในส่วนของ West นี่ โอ้โห สวยไหมครับ
อ้าวร้อนเฉย
ออกมาตรงนี้ อุ่นๆขึ้นครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากไป Aareschlucht มาแล้ว
สนุกมาก
เรามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะ
ใช่
ถ้าใครอยากมาก็ นั่งรถไฟมาจากลูเซิร์นก่อนถึงอินเตอร์ลาเคนหนึ่งป้ายนะครับ แล้วก็มุ่งหน้ามาที่ Aareschlucht โดยการนั่งรถไฟท้องถิ่น อีกหนึ่งสายนะ อย่าลงผิดแบบพวกเรานะ ลงตรงเวสแล้วเวลาเราเข้าไปอ่ะมันจะไล่ลำดับป้ายหนึ่งไปถึงสิบสี่ ตอนนี้เราไล่จากสิบสี่กลับมาที่หนึ่งเพราะว่า
แต่จริงๆไปเดินตรงไหนก็ได้
เราเลยเออความจริงเดินตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ได้เป็นสาระอะไรนะ
ใช่
โอ้ตรงนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
เออ
สามสองหนึ่งหมุน ชี้ นี่
อะไรคุ้มสุดอ๋อเด็กเสิร์ฟ
เราก็มากันห้าคนนะครับ ยังอยู่ข้างในอีกสองท่าน เราอยู่กับน้องบิวและคุณแม่
คุณแม่
ต้อย ซึ่งฟิตมากครับ
คุณแม่วัยหกแปด
หกสิบแปดซึ่งแบบเดินตั้งแต่วันแรกแล้วไม่ใช่อะไรนะที่พัก ที่พักที่ซีโฮเทลสามวันแรกนี้เดิน หนึ่งกิโล
ไหนใครอายุหกสิบแปด
เจ็ดร้อยเมตร ไม่มี
นี่คือ
ยี่สิบแปด
my mom
ใช่ เราปิดของ
มาน่ารัก
อี พี นี้
โอเค
ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เอานับ สตั
Aura Church
เอาฮะไม่ใช่เอานับสเอานับ
Aura Church โอเค
ชื่ออะไรไม่รู้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ถ่ายคิวตี้สองอันนี้สิ
นี่ไม่ใช่รายการเดินเทรลนะครับ แต่บรรยากาศนั้นใช่เลย
ใช่เลย
ข้างๆเรานี่ มันก็คล้ายๆทางที่ไปเชียงใหม่เหมือนกันนะ ไอ้ตรงที่ ยู ที เอ็ม บี ที่ไป เนี่ย เออ สวิตเซอร์แลนด์ไม่ว่าเดินไปทางไหน ก็สวยทุกมุม นี่ โอ้โห สวยมาก เราค้นพบแล้วครับว่าทำไมหญ้าที่สวิตเซอร์แลนด์ถึงเงียบตลอดเวลา นี่น้องอยู่นี่ น้องทำงานตลอด น้องไม่เคยอู้เลย นี่ ดูหญ้าบ้านเขาเห็นไหม เพราะว่าเขามีเครื่องตัดหญ้าอัตโนมัติ